ตอนนี้ผมก็อยู่แถวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็อยู่ที่ศาลากลางนะครับ ก็มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สวยสวยงามมากก็อย่าลืมมากันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะครับ เป็นหมู่บ้านแต่ละอำเภอของจังหวัดขอนแก่น ก็จะเป็นรูปร่างทรงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็งานก็จะโชว์อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็มาดูบ้านสมัยก่อน แต่ละพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่นะครับ ตามชุมชน ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาพักอาศัยแบบไหน มาดูได้ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมีการให้ชมด้วยนะครับ เดินเข้าไปข้างใน สามารถขึ้นชมไปดูได้นะครับ ก็อนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์บ้านเก่า เขาก็จะมีเจ้าที่คอยดูแล ก็จะมีชื่อบอกไว้ด้วยนะครับ หนองฮือนะครับ อันนี้หนองฮือ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ก็สามารถมาชมได้นะครับ